สวัสดีครับผมพลวิเศษการวันนี้มาดื่มกาแฟนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองวิทัศน์กับเพื่อนๆในกลุ่มทำเนียบเครือข่ายที่เรานัดรวมกลุ่มคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากรู้สึกว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเข้ามาฟังแนวคิดมุมมองในการสร้างธุรกิจเครือข่ายแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแล้วผมก็พาทีมงานน้องๆรุ่นใหม่ที่จะทำธุรกิจเครือข่ายมาเรียนรู้ว่ารุ่นพี่ในวงการเครือข่ายเขาทำยังไงเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับก็นี่น้องผมคนหนึ่งชื่อน้องน้อยรักสอนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ นี่ก็เป็น meeting งานแรกของพวกเรานะครับ ก็ยังไงก็คราวหน้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาในงานนี้ก็เชิญนะครับ ผมหวังว่าเราคงได้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ